สวัสดีคุณเต้ยด้วยครับ เรียนเชิญนั่งบนเวทีเลยครับ เอาล่ะนะฮะโอกาสนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสามท่านนะครับ ให้เกียรตินั่งได้เลยครับ เรียนเชิญครับ สวัสดีด้วยนะฮะเรียนเชิญเลยครับพี่แป้นเชิญเลยครับอ่ะนะฮะวันนี้แน่นอนครับพูดถึงไลฟ์สไตล์ให้นิยามไลฟ์สไตล์ความเป็นตัวเองของแต่ละท่านดีกว่า เริ่มจากทางคุณแป้นก่อนเลยครับ เชิญครับ
ค่ะไลฟ์สไตล์ของแป้นเนี่ยค่อนข้าง active นะคะ เพราะว่ามีน้องๆสามตัวที่ค่อนข้าง active มาก
อุ๊ยแต่เรียบร้อยมากเลยนะฮะขึ้นมานั่งเรียบร้อยพับเพียบเลย
อันนี้คือภาพลวงตา
<laughs> แต่ว่าถ้าหลังฉากเป็นไงฮะ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดเลย
เมื่อวานก็เพิ่งไปว่ายน้ำมา คือเขาค่อนข้าง active มีหลายอย่างในต้องที่ต้องทำในแต่ละวันนะคะ
ครับอ่านะฮะมากันที่คุณมิ้นกันบ้างดีกว่าไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้างครับ
ท่องเที่ยวค่ะ
ชอบเที่ยวนะฮะ
เดินทางตลอดก็ช่วงเวลาที่ไม่ได้เดินทางก็จะค่อนข้างทำกิจกรรมหลากหลาย
อืม ครับ
เล่นโยคะพิลาทิสวิ่งบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาเดินทางแต่ละครั้งเราก็ต้องใช้สุขภาพ
อ่า อ่า
<laughs> ในการเดินทางค่ะ
แต่จริงๆอันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะ ได้เจอคุณมิ้นตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงไลฟ์สไตล์ของคุณเต้ยกันสักนิดนึงดีกว่าครับ
ครับก็ถ่ายละครเนาะคนยังมองผมว่าเป็นนักกีฬาแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วผมถ่ายละครนะเป็นนักแสดงที่เล่นละครได้แล้วก็ออกกำลังกายได้ครับผม
อ่า
เป็น เรียกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมชื่นชอบมาจากเอ่อเล่นกีฬากอล์ฟก่อน
ครับ
ผมพื้นฐานเป็นนักกีฬาอยู่แล้วแล้วก็ได้มารู้จักกีฬาวิ่งแล้วก็เริ่มมาซ้อมแบบจริงจังมากขึ้นกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
อ่าทีนี้ จะใช้คำว่าเป็นนักกีฬาได้หรือยัง
นักกีฬาได้หรือยังก็เรียกได้ว่าเป็นนักวิ่งดีกว่าที่ที่จริงจังขึ้นมาหน่อย
อ่าเป็นนักวิ่ง ครับ
แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นขั้นนักกีฬาเลยนักกีฬาจริงๆเขาซ้อมหนักมาก
อืม
ผมเข้าไปคลุกคลีกับอ่าทีมชาติเขาค่อนข้างที่จะซ้อมหนักแล้วก็จริงจังกับตรงนี้มากมากกว่าเยอะเลยครับ
ครับ อ่านะฮะอ่ะทีนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ถามในส่วนของไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่าน จะได้เห็นว่า character ของแต่ละท่านเนี่ยชัดมากๆนะครับขอ
ที่เราอ่ะมี active อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อโฟกัสที่กีฬาใดกีฬาหนึ่ง แต่จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้าง active มากกว่า เดินวิ่ง
อ่า
ครบเลย <laughs> แทบจะไตรกีฬาแล้วค่ะ
ครบเลยนะฮะ แต่จริงๆผมว่าในขณะเดียวกันเราได้ได้ความสุขไปด้วยเนาะได้ความสุขไปด้วยแต่ได้ได้สุขภาพที่ดีไปด้วย
ยกเว้นปั่นจักรยานยังปั่นไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้า define ตัวเองออกมาก็คิดว่าตัวเองเป็น beginner
beginner
อ่านะฮะมากันที่สายท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่านะฮะเห็นบอกว่าเดินทางมาแล้วตอนนี้นับคร่าวๆประมาณสักแปดสิบประเทศได้ไหมฮะทั่วโลกหรือมากกว่านั้น
น่าจะร้อยกว่าๆแล้วป่ะ
ร้อยกว่าแล้วใช่ไหมนะฮะเอาแค่เอาแค่ปีนี้ดีกว่าสองพันยี่สิบสี่เดินทางมาแล้วประมาณกี่ประเทศฮะ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ไม่ได้นับเลยนะฮะ
เพิ่งกลับมาจากฟิลิปปินส์แล้วเดี๋ยวจะมีไปลิเบียต่อค่ะ
อ่า ครับผมอ่ะทีนี้ใน part ของการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะผมอยากจะให้เจาะลึกในส่วนของ character ของการเดินทางไลฟ์สไตล์ของการเดินทางมันเป็นในรูปแบบไหนบ้าง
ค่อนข้างสมบุกสมบัน
อืมลุยเลย
ใช่มันก็จะเดินทางแบบลุยๆแล้วก็เดินป่าเยอะแล้วก็ต้องเวลาระหว่างเราถ่ายทำอ่ะคือเราจะต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายเพราะเราก็ต้องวิ่งตามเขาบางทีเราไปล่าสัตว์กับเขาเราก็วิ่งแบบเขาชาวเผ่าอเมซอนวิ่งเราก็วิ่งตามอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
<laughs> มันก็จะเป็นเพราะฉะนั้นสุขภาพมันเลยสำคัญมากเราก็เลยมองว่าเราอาจจะเป็นสาย
ครับ
health
อ่าแปลว่าแปลว่าสิ่งที่เราค่อนข้างให้ความสำคัญคือความพร้อมของร่างกาย
อืมเพราะว่าต้องออกกำลังกาย ใช่ ใช่แล้วก็จิตใจด้วยค่ะก็ทั้งทั้งคู่เลย
อืม ครับผมดีกว่านะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนแบบเป็นการไต่ step ความความฮิตของร่างกายนะฮะความแบบ challenge ต่างๆของร่างกายขึ้นมา beginner มาเป็นสาย
อ่า
health conscious ทางฝั่งของคุณเต้ยเองบ้างในส่วนของไลฟ์สไตล์เป็นยังไงกันบ้าง
ไลฟ์สไตล์ผมนะครับตอนนี้ก็หนักทางวิ่งครับผม
ครับ
แล้วก็จริงจังมากๆจริงๆนาฬิกาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้ตอนนี้ก็มีนาฬิกา Forerunner เก้าหกห้า
อ่า
ซึ่งตอบโจทย์ของเรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยนะเพราะว่าวิ่งเนี่ยต้องการข้อมูลที่มันเอ่อชัดเจนแล้วก็เอ่อข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาในจุดๆที่ที่ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ อ่ะพูดถึงในเรื่องของการวิ่งเนี่ยนะฮะต้องอ่าเล่าให้ทุกท่านฟังแบบนี้แสดงความยินดีกับคุณเต้ยด้วยเพราะว่าเพิ่งทำ New พี บี นะฮะหรือว่า Personal Best London Marathon สองพันยี่สิบสี่ นะฮะจบที่ สอง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีกับ สิบหก วินาทีด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือให้คุณเต้ยด้วยสุดยอดนะฮะสุดยอดเลย
ครับ
ถามความรู้สึกนิดนึงเป็นยังไงบ้างนะฮะเดินทางไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ครับ ก็ ก็ดีใจครับดีใจผมเองก็ทำเต็มที่แล้วก็ร่วมฝึกซ้อมกันมาจริงๆจริงๆเอ่อคือไม่ได้ขายของนะแต่จริงๆนาฬิกามันมีผลมากๆเพราะนาฬิกาเนี่ยอยู่กับผม
ครับ ขายได้ครับขายเต็มที่เลยฮะ
<laughs> คือคืออยากบอกว่ามันมีผลจริงๆมันเป็นเหมือนโค้ชจริงๆที่แบบบอกเราทุกอย่างวันนี้เราเอ่อเหลือ
ครับ
stamina เท่าไหร่วันนี้เราด้อยในจุดจุดไหนแล้วก็เอาไปพัฒนาส่วนนั้นในเรื่องของ cadence ground contact time อะไรแบบเนี้ยถ้าเรายังแบบเราต้องพัฒนาในจุดสมมุติเราแบบ ground contact time เยอะอยู่เราก็ต้องไปฝึกฝึกในจุดจุดนั้นในส่วนของเอ่อเอ่อ strength เข้าไปเพิ่มเข้าไปมันทำให้แบบได้พัฒนาในส่วนของมีเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจด้วยที่สำคัญเพราะว่าผมเองก็ซ้อมในโซนสองค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ครับ อ่า ภาพลวงตาเริ่มหายไปแล้วใช่ไหมฮะ
พี่พูดอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่าครับ
<laughs> หรือว่าได้รับความสนใจจากตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อ ครับโอเค
อ่าจุ๊มเหม่งใช่ไหมฮะจุ๊มเหม่งใช่ไหมน้องจุ๊มเหม่งนะฮะอ่าบอกว่าไม่สัมภาษณ์ฉันบ้างเหรอนะฮะเดี๋ยวคุยกัน
เหม่งนี่นักมาราธอนเลยนะ
ได้เลยผม
อ่า
ผมไม่น่าสู้ได้ครับผม
วิ่งมาราธอน
นะฮะโอ้หลากหลายฟีเจอร์นะฮะที่คุณเต้ยใช้
ใช่ครับมีเยอะมาก
นะฮะ จุ๊มเหม่งก็ใช้ด้วยนะฮะ
ๆใช่ยังไงครับจุ๊บ
พี่แป้นน้องบอกว่าอะไรครับน้องบอกว่าหิว
หิว
อ๋อหิวอ่าบอกขอขนมหน่อยนะฮะ
เจ้าหิว
นี่หิวหิวอ่า อ่าใจดี จุ๊มเหม่งใจดี เจได
งับทั้งมือเลยนะครับ
ใช่
อืม
หิวค่ะหิว
เราควรซ้อมหนักไหม
อ่า
หรือว่าไม่หนักเพื่อที่ให้เรารีดประสิทธิภาพในการซ้อมออกมาให้ได้เยอะที่สุดครับ
โอ้โห ครบเครื่องจริงๆนะฮะ ถือว่าเจอถือว่าเจอข้อที่ใช่หรือยังฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่ก็นี่เลยครับนี่ Garmin ครับผม
นี่
Garmin Forerunner เก้าหกห้า เบาด้วยครับ
ครับ
ผมชอบอีกอย่างนึงคือมันเบามากๆเลย คือจริงๆแล้วผมอ่ะมีนาฬิกาประมาณ
อ่า
Garmin ของของ Garmin ใช้อยู่แล้วประมาณสาม
ครับ
สามสี่เรือน แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆในเรื่องของการวิ่ง
อืม
คือมีความเบา แล้วก็มีการบอกข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับนักกีฬาวิ่งที่ต้องควรใช้ครับผม
อ่าพูดครบเครื่องจบเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะพูดเลยว่า Forerunner นะฮะถือว่าเป็นนาฬิกาที่ตอบโจทย์สาย athlete อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์คุณเต้ยด้วยนะฮะอ่ะขอทุกท่านนะไปเจาะลึกรายละเอียดแล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นภาพ character การใช้ชีวิตแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มาตอบโจทย์นะครับ Garmin มีดีมากกว่าที่คิด หาข้อที่ใช่แล้วไปต่อวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง สาม ท่านด้วยนะขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ให้ลงจากเวทีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญยืนขึ้นเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งนะครับเชิญเลยครับ วางไมโครโฟนไว้บนเก้าอี้ได้เลยนะครับ ซึ่งโอกาสนี้ครับเดินทางมาร่วมงานกับเรานะฮะ ผมขอเรียนเชิญนะฮะท่านผู้บริหารที่จะให้เกียรติขึ้นร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับ So for now we come to the photo session. I would love to welcome our executive coming up on the stage join for the photo session, starting with Assistant General Manager Garmin Asia, Mister Scott Lin. Welcome on the stage. Also, I would love to welcoming Country Manager Garmin Thailand, Miss Missy Yang. การตลาดการมินประเทศไทยนะฮะคุณหันษาอาภานุกูลครับ And also I would love to welcome in Garmin Southeast Asia Sales Director Mister Sky Chen เรียนเชิญครับ เดี๋ยวขออนุญาตครอบครัวสื่อมวลชนให้เกียรติบันทึกภาพด้านบนเวทีเลยนะครับ ขยับชิดๆกันสักนิดหนึ่งนะฮะเรียนเชิญเลยครับ วันนี้ได้มีโอกาสเจาะลึกนะฮะ ได้เห็น character นะฮะ แล้วก็ความเป็นตัวตนนะครับของสามไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เชิญชวนทุกท่านนะฮะเยี่ยมชมโซน Exhibition Experience ด้วยนะฮะ สัมผัสความใกล้ชิดนะครับกับหลากหลายรุ่นที่เรานำมาให้ทุกท่านได้ลองดูฟีเจอร์ต่างๆนะครับในงานของเราขออนุญาตขยับชิดกันอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ มองกล้องตรงกลางเลยนะครับ Giving a big smile. The main camera, one two three. โอเคครับผมนะฮะขออนุญาตเป็นวิดีโอด้วยนะครับ We would love to record in the video version as well. Okay. A little adjust for the posture. Okay. Ready. After counting วิดีโอนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะให้สัญญาณครับ counting from three two one โบกไม้โบกมือได้เลยครับแหมสุดยอดเลย วันนี้ขอบคุณ guest คนพิเศษของเราทั้ง สาม ท่านด้วยนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณคุณสกายเชนด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญพักผ่อนบริเวณด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหาร สาม ท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีครับ